สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ ออกจากชลบุรีมาประมาณบ่ายโมงกว่าๆ นะครับ ก็ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ที่ร้านข้าวต้มนายเจือนะฮะ วันนี้นะฮะก็เลยจะพามาดูห้องพักนิดนึงนะครับ ที่นครสวรรค์ว่าแถวนครสวรรค์นี่มีอะไรดีๆ บ้างนะ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ โรงแรมที่เรามาพักนะครับ ชื่อพาราซิโอที่นครสวรรค์นะฮะ ชื่ออะไรวะ ชื่อจริงๆ วะ พาราซิโอนะครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องมานะครับ เราก็จะเจอกับห้องน้ำอยู่ขวามือนะครับ ใหญ่ชิบเป๋งเลยครับ ห้องน้ำเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ ดูวังเวงไปเลยครับ มันใหญ่เกินครับ มีอ่างอาบน้ำนะฮะ มีห้องอาบน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก สว่างด้วย ชอบ ชอบ ถัดมา ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ ก็จะมีที่วางกระเป๋านะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ เลยมาอีกหน่อยก็จะเป็นมินิบาร์เล็กๆ นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีตู้เย็นนะครับ มีตู้เย็นเนาะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เดินมาอีกนิดนึง เราก็จะเจอกับโซฟา เอาไว้นั่งจิบเบียร์หรือเปล่าไม่รู้ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นโซฟาเล็กๆ นะครับ แล้วข้างหลังเราก็จะเป็นเตียงนอนครับ ขนาดคิงไซส์เลย ส่วนไฟอยู่นี่จะตกแต่งเป็นสีฟ้าๆ นิดนึง มันดูเหมือนไฟล่อแมงดาไงไม่รู้เนาะ มองผ่านไปก็จะเจอห้องน้ำนะครับ มีม่านปิดอยู่นะครับ ถ้ามาเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องกลัวอายนะครับ มีม่านปิดอยู่ ทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ ประมาณนี้ครับ พาราซิโอที่นครสวรรค์นะฮะ ก็เป็นคืนแรกที่เราจะพักกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่พิษณุโลกต่อครับ ไปนอนที่นั่นนะฮะ เรายังไม่ถึงเชียงใหม่สักที กว่าจะถึงเชียงใหม่ก็ผ่านไป 2 คืนนะครับ ครับ พรุ่งนี้เดินทางต่อครับ เดี๋ยววันนี้พักผ่อนเหนื่อยเหลือเกิน แฮงก์แต่เมื่อคืนนะฮะ อันนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ